สวัสดีครับ อยู่กับผม MadusiTv อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่เกม ARK อีกแล้วนะครับ เป็น part ที่ 8 แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาผู้คนไปสร้างเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ จะพาไปย่า แล้วก็จะพาไปฟักไข่นะครับ ที่ผมได้มานะครับ อยู่ดีก็ได้มาคือ ไปเจอนะครับที่เกาะนะครับ ผมบินไปสำรวจนะครับ แล้วก็ไปเจอนะครับ แล้วก็จะพาไปฟักไข่กันนะครับ ต้องไปทำเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบไปทำแอร์ทำอย่างกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟักมันได้นะครับ คือไข่ของ Wyvern นะครับ เจ้า Lightning Wyvern นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะปาไปเนี้ยเองครับนะเราไปเลยนะครับ ไป นี่นะครับ ไข่ที่ผมพูดถึงนะครับ ไอ้เจ้านี่นะครับ นี่มันน่าจะฟักได้แหละ ผมไปเจอมา เพราะว่ามี เลือดด้วยนะครับ ค่าของเลือดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเก็บเข้าในกระเป๋าก่อนนะ ผมไปเจอที่เขานู่นเลยนะครับ เราทำเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนนะวันนี้ ผมจะพาทำเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ฟักไข่นะครับ ก่อนอื่นนี่ผมก็ทำรอไว้แล้วนะนิดหน่อย เอาออกมาเลย เอามาแทนที่เจ้านี้แล้วกัน นี่เพราะว่าเรายังไม่ไปหาเรื่องใครวันนี้ นี่เอาใส่ไปเลยนี่อันนี้ก็ต้องใช้นะครับ นี่ไฟ ก่อนอื่น นี่คือบ้านแสนสุขของผมนะครับ เป็นบ้านหลักของผมนะตรงนี้นะครับไอที่เป็นเขานะไม่ใช่บ้านหลักนะนั่นเป็นบ้านแบบที่พักชั่วคราวนะครับแล้วก็สร้างจุดที่ไว้เครื่องปั่นไฟเลยแล้วกัน ไว้ตรงนี้เนาะ ต้องใส่น้ำมันไว้ด้วยนะครับ น้ำมันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ น้ำมันผมไว้ตรงนี้โอเคโอ้ย80ก็เยอะถือว่าเยอะอยู่นะ อ๋อใส่ไปเลยอย่าเพิ่งเปิดนะครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้สายพวกนี้มันใช้อะไรบ้างนะเนี่ยนี่อันนี้สายตรงเหรออันนี้สายพุ่งขึ้นแบบนี้เหรอ เอายังไงดีผมจะทำไปทางไหนดี กบไข่ เอาเป็นสี่เส้นก่อนนะ สี่เส้นแบบนี้ก่อนแล้วกัน นี่ แล้วก็แป๊บหนึ่งนะ นี่ต่อมาอีกนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ โอเคเดี๋ยวต่อมานี่9 5วะอันนี้จะเป็นสายตรงต่อมา โอเคนะครับ แล้วก็ อะไรวะใช่ต้องมีแอร์ครับ รู้สึกว่าใช้แอร์นะครับในการฟักไข่ได้ด้วย แอร์ตรงนี้นะครับ เจ้าแอร์ตู้เย็นนะครับแอร์เอาไว้สัก2เครื่องแล้วกัน ตู้เย็นไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับแอร์2เครื่อง ถ้าไม่พอเดี๋ยวเรามา craft ใหม่นะ ต้องใช้อะไรบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูว่าแอร์ก็เสร็จแล้วนะครับ แอร์เสร็จแล้วเอามาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้แล้วกันเอามา เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ว่าเมื่อกี้ทำอะไรไปบ้าง4ทางโอเคแล้วก็เจ้าตัวนี้1อัน เครื่องปั่นไฟอันเดียวก็พอแล้วมั้งเนาะ แล้วก็ผมติดตั้งแอร์เลยนะ จะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยว สองเครื่องเลย ลองกันเลยนะ นี่เปิดเลย แล้วลองเอาไข่ไปวางนะครับ แบบนี้ โยนลงไปเลย ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะเนี่ย ต้องให้ไอ้ค่าข้างบนนะครับมันลดนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ลดเลยนะครับสงสัยแอร์จะยังไม่พอหรือเปล่านะผมจะสร้างมาเยอะเลยแล้ว คราฟกันเลยครับนี่ไงหนึ่งอีกอันหนึ่งโอ้ ไอ้เจ้าอันนี้ไม่พอนะครับก็เหล็กเหล็กก็แล้วก็เหล็กนะครับไม่พอ นี่ไงคราฟได้ นี่ใช้กี่อันอะ แอร์ได้มาตัวหนึ่ง อ๋ออยู่นี่ อ่ะ นี่เป็นไงได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> หันไปอีกทางหนึ่งอะ แบบนี้โอเค ลงไปเลยนี่ ได้หรือเปล่าลดไหมไม่ลดว่ะ ทำไมมันฟักไงวะเนี่ยไข่เจ้าไข่ Wyvern เนี่ยหรือว่าต้องไปไว้กองไฟเหรอต้องสร้างขึ้นมาครับ นี่เจ้าตัวนี้นะครับนี่ ใช้หินกับใช้ฟาง ข้างบนบ้านแล้วกัน ตัวอะไรวะ เอาทุกคนผมก็ได้ทำการใส่ให้มันหมดเลยนะไม้เราไปเอาไข่มันเลย อ่ะ ฮึบ ขึ้นไป แล้วก็ทำการ เดี๋ยวโยนไข่ลงไปก่อน ฮึบ อยู่ตรงกลางแล้วนะครับ แล้วผมก็จะทำการ เปิดไฟ เปิดไฟก่อน เปิดไฟให้หมด โอ้เราจะมาปิ้งไข่กันนะครับวันนี้ ฮึบ เปิดดิ เปิด ก็ เปิด ก็ เป็นไง เดี๋ยวเอาใหม่ตั้งดีตั้งดี ฮึบ เอาเดี๋ยว เข้าไปอีกหน่อย โอเคตรงกลางเลย มันขยับบ้างไหมวะเนี่ย รู้สึกว่ามันบอกว่ามันน่าจะหนาวยังหนาวเกินไปนะครับนี่ยังหนาวเกินไปนะ ยังไม่พอนะครับผมจะเอาไม้ใส่ให้มันเลย ผมได้ทำการ ใส่ไม้พวกนี้เสร็จแล้วนะครับ โอเคนี่มันขยับแล้วครับเปิดอีกอันนึง เปิดไม่ได้ โอเคนะครับท่านผู้ชม ผมได้ประสบความสำเร็จในการฟักไข่แล้ว อีก7 นาทีนะครับได้ประมาณอีก7 นาทีมันถึงจะฟักนะครับ เราจะรอไหมเราจะตัดไหมตัดไหมตัดหรือเปล่าตัดไหมตัดสิครับใครจะไปรอเล่ามันก็นานอยู่นะไว้เจอกันตอนมันฟักนะครับเฮ้ยทุกคน โอ้ย นี่มันเกิดแล้วครับ เดี๋ยว ดับไฟดับไฟดับไฟให้หมด ดับไฟดับไฟดับไฟ มันเกิดแล้วเกิดแล้ว ชื่ออะไรดีวะ ชื่อ LG แล้วกันนะง่ายๆเดี๋ยวผมขอดับไฟก่อนนะโอเคผมก็ดับไฟได้เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็เช้าพอดีเลยนี่พระอาทิตย์อยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่นะครับ ไอตรงนี้มันบังว่ะเจ้า LG ของเราก็ได้กำเนิดมาแล้วนะครับแต่ว่ามันยังตัวเล็กอยู่มันขี่ยังไม่ได้นะครับ กินอะไรอ่ะกินเนื้อไหม ไม่ใช่กินเนื้อไหม มันกินเนื้อหรือกินอะไรวะ ผมให้เนื้อไปนะ เนี่ยผมสามารถส่องค่ามันได้ไหม นี่สามารถส่องได้ครับนี่ เลือดกำลังเพิ่มครับทำไมเลือดมันเพิ่มลดวะ เนี่ยเพิ่มและลดด้วยนะครับไว้เจอกันตอนมันโตดีกว่านะครับว้าวทุกคน ดูมันตัวโตขึ้นหรือเปล่าครับดูดิ แต่ยังไม่พอที่เราจะขี่ได้นะครับตอนนี้ ให้มันโตกว่านี้ครับเดี๋ยวผมเอาพวกนี้ออกก่อนนะเดี๋ยวมันติดนะครับถ้ามันโตกว่านี้มันน่าจะโตกว่านี้แหละเดี๋ยวมันติดนะเอาออกก่อน ตอนนี้ก็ยังผ่านไปยังไม่เท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย ออกให้หมดเลย เดี๋ยวผมจะสร้างที่แบบเป็นที่บางที่พักไข่โดยเฉพาะนะครับไว้จะสร้างดีๆกว่านี้ไว้ค่อยสร้างนะครับ นี่เราก็ออกให้หมดเดี๋ยวมันตัวโตแล้วมันติดนะครับออกยาก ไม่รู้ว่ามันมีอานหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมหาอานไม่เจอ หรือว่ามันแบบโตปุ๊บขี่ได้เลยอ่ะถ้ามันขี่ได้เลยแล้วผมจะพามันไปฟาร์มเวลนะให้ทุกคนดูด้วย แล้วอีกประมาณ1 ชั่วโมงเหมือน <laughs> นะครับ <laughs> แล้วก็ไปรอต่อไปครับไว้เจอกันครับนี่ครับผมพาออกเดินออกข้างนอกนะครับนี่ดูตัวมันครับเริ่มนะครับเริ่มใหญ่แล้วได้ครึ่งอยู่เลยนะครับนี่ โอ้โห นานเหมือนกันนะเนี่ยฮะจะรายงานสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆครับต้องขออภัยนะครับที่ผมไม่ได้พาทุกคนไปตอนที่ผมเก็บมันไข่มันได้นะครับเพราะว่า ผมบินสำรวจนะครับแล้วผมก็อยู่ดีก็ไปเจอมันเฉยเลยครับเจอไข่มันนะครับผมก็เลยเก็บมานะครับไม่นึกว่ามันจะฟักได้นะครับเห็นมันมีค่าของเลือดนะครับเลยมันน่าจะฟักได้แหละก็เลยเอามาดูนะครับฟักได้จริงๆด้วยนะดูดิมันก็สวยนะดูดิ ยังเหลืออีก ตั้ง เท่าไหร่วะ55กว่านาทีนะครับโห อันนี้คือนาทีในความเป็นจริงเลยนะ โหนี่ ลงทุนนะครับผมลงทุนนะเนี่ยโอ้โหทุกคนครับผมเหนื่อยนะเนี่ยทุกคนครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวก็โตแล้วนะไม่รู้ว่าจะขี่ได้ไหมต้องใช้อานหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไม่ใช้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าผมหาไม่เจอนะครับอานมันนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้มันเลิกตามมันนะให้มันอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะรายงานสถานการณ์ต่อไปครับนะเดี๋ยวเราเจอกันว้าวทุกคนครับ <laughs> ตอนนี้มันตัวโตกว่าผมแล้วนะเนี่ยดูดิโอ้ยสูงกว่าผมแล้ว โอ้เจ้าลูกชายของผมตัวผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ยผู้ชายนะครับตัวผู้ชาย ไม่ใช่ตัวผู้หญิงเนี่ยตัวผู้หญิงนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นตัวผู้หญิงแล้วสีชมพูก็ถือว่าเข้ากันดีอ่ะโอเค สวยสวยสวยดีนะครับสวย สวย ติดตามสถานการณ์ต่อไปครับบ๊ายบายทุกคนผมมารายงานสถานการณ์อีกครั้งนะครับ <laughs> ดูมันตัวใหญ่โคตรๆแล้วตอนนี้ เหลืออีกกี่นาทีเนี่ย เหลืออีกไม่กี่นาทีโอ้ยอีกตั้งครึ่งชั่วโมงเลยนะครับตั้งครึ่งชั่วโมงเลยนะ <laughs> ดูดิดูตัวมันใหญ่ดิ โอ้ยมันจะใหญ่กว่านี้อีกเหรอ ดูดิโอ้ ตัวใหญ่แล้วนะ ตอนนี้ยังขี่ไม่ได้เหรอ โอ้ผมรอดได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันตอนต่อไปครับเอ้ยไม่ใช่ตอนต่อไปดิสถานการณ์ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมรายงานต่อนะครับไว้เจอกันรายงานสถานการณ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับนี่ดู ตัวโคตรใหญ่แล้วแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีก20กว่านาทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะดูนาทีมันหรือว่าจะดูไอ้ขีดสีเหลืองนี่ดีนะครับไม่รู้ว่าเท่ากันหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันโคตรใหญ่แล้วตอนนี้มันโอ้โหดูดิโอ้ดูดิ คือว่าผมโชคดีมากๆที่ผมได้ไข่มันมาครับอยู่ดีๆผมก็ได้ไข่มันมานะครับโชคดีตรงนี้แหละเนี่ย คือแม่มันวางไข่ทิ้งเรี่ยราดเลยครับ <laughs> แล้วมันก็หายตัวไปไหนไม่รู้นะครับแม่มันแล้วผมก็เจอไข่ ว่าเขาโชคดีเลยดูดิ โหเป็นแบบอัลฟาด้วยใช่ไหม โหยโคตรโชคดีนะท่านผู้ชม อ่ะไว้เจอกันในสถานการณ์ต่อไปครับรายงาน จาก ผมเองทุกคน99แล้วนะครับ ผมว่า มันตรงกันหรือเปล่าวะนาทีกับไอตัวขีดสีเหลืองเนี่ย จะได้แล้วนะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะเต็มแล้วอีก 3% เร็ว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 เอ้ยอีก 2% อีก 1% แล้วก็ 100% แล้วเกิดอะไรขึ้นโอ้เย่ ทุกคน เวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ มันโตเต็มวัยแล้ว แล้วก็มันขี่ได้ด้วย ไม่ต้องใช้อาน นี่ เป็นไง ว้าว และผมก็จะอัพอะไรให้มันดี Stamina ก็โอเค เดี๋ยวผมอัพเป็น speed แล้วก็ damage เอาแล้วนะ ผมจะขี่ได้แล้วนะครับทุกคน ใช้เวลาไปประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้แบบ โหง่วงนอน <laughs> ไปเลย ตีไดโนเสาร์ตัวอื่นกันพ่นไฟ อ๋อรู้สึกจะปล่อยลำแสงที่ขวาแล้วครับนี่โอ้โห ไหนลองดินี่ เห็นไหมทำไมไม่โดนที่อะไรเลยโดนอยู่นะ แล้วกดตัว C อ่ะกดตัว C มีเอฟเฟกต์อะไรไหม เฮ้ยกดตัว C อ๋อคือมันจะงาบนะครับมันจะงาบ แล้วกดคลิกอ่ะกดคลิกก็คืองาบ กดตัว C อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ลงดิ เดินตีก็ได้ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงเฮ้ยทุกคนผมเจอตัวอะไรเห็นไหม ตรงนู้นครับ มันคือ ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ลองตีมันดูนี่ปล่อยพลังโอ้โห ฆ่าโคตรง่ายเลย โอ้ย หรือว่าตัวเราโหดกันนะเนี่ยไหนต้องกัดดูดิกัดโอเคกัดง่ายเหมือนกันนะ ไหนดูดิมันสลบหรือเปล่าหรือว่ามันแค่ มันตายเหรอหรือมันสลบเฉยๆนี่มันตายแล้วนะ เฮ้ยนั่นมันใช่เจ้าทีเล็กหรือเปล่าใช่ไหม นี่ไม่ใช่นะครับกิกาโนโนทอนะครับโนโทโซลัสนะครับ ไหนลองไปเดี๋ยวแป๊บนึงผมลองไปตีมันดิเข้าไป นี่ <laughs> ไหนมีตัวอีก ไม่มีบอสเหรอครับรู้สึกว่าช่วงก่อนๆนะครับที่ตอนนี้ผมยังไม่มีเจ้าตัวนี้นะครับมันบอสเต็มเลยนะแบบมีบอสเยอะมากนะ ไม่เจอว่ะแล้วก็ปล่อยเลยนี่ตายหมดโอ้ตายหมดเลย นี่ยังเหลือเหรอยังเหลือเหรอ ปล่อยพลัง ตายหมด เดี๋ยว นี่เป็นไงล่ะแรงเปล่าดูดิครับฟาร์มเวลไม่ทันไรเลยครับเวลขึ้นโคตรไวเลยนี่ตอนนี้เวล100 กว่าแล้วนะ เฮ้ยนี่มันทำอะไรกันปล่อยพลังนี่ตาย วีนี่เต็มเลยเต็มเลย นี่ เอ้าไม่โดน เฮ้ยไม่โดนเอาใหม่ตั้งหลักดีบังคับยากเหมือนกันนะเนี่ยเอาปล่อยพลังนี่ เฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างตัวอะไรอ๋อผมนึกว่าไอ้เจ้าคิงคองเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เฮ้ย <laughs> นี่ เฮ้ยนี่มันเจ้าแพนกวินนี่หว่า ว่าไงเจ้าแพนกวินนาโง่ ว่าไงเจ้าแพนกวินมันจับไงอะ เราจับไงครับ ไม่ได้เดี๋ยว นี่มันเจออะไรนี่เป็นโน้ต โอ้ว้าวนี่มันโน้ตอะไรเนี่ยนี่มันคือตัวอะไรตัวอะไรวะเนี่ยไม่รู้ เจ้าเพนกวินผมจับมันได้ไหมอ่ะ เอามาขี่ไหลได้ไหม เดี๋ยวผมลองใช้อาวุธนะ เอาเป็น ธนูผมว่ามันตายว่ะไม่เดี๋ยวเอาเป็น อยู่ไหนวะ แบบ ไม้นะครับไม้เอาไว้ฟาดหัวมันนะ บะปะครับทุกคนครับบะปะนะครับมาหาละ เดี๋ยวเราไปที่อื่นดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปที่อื่น ก่อนผมกดตัว C แล้วมันทำแบบนี้ได้ดูนะ นี่ <laughs> เป่า <laughs> เป่ากระเด็นแต่มันไม่ทำ damage อ่ะนี่ กูเกลียดมึงกูเกลียดมึงไปไกลกูไปไกลกูไปเฮ้ยไป ตรงนี้ก็มี ตรงนั้นก็มี เดี๋ยวนะผมมือลั่นแป๊บนึง เดี๋ยว ลงจอดก่อนแป๊บนึงนะ ผมต้องกินอาหารก่อนนะ กิน กินอาหารนะ กินเสร็จแล้วนะครับ คนดูเดี๋ยวดูอันนี้คือเจ้ากิฟฟินนะครับกิฟฟินก็อยากจับนะครับแต่รอกันนะผมยังไม่รู้ว่ามันใช้แอนอะไรนะครับเพราะว่าผมยังหาไม่เจอเหมือนกัน นู่น เดี๋ยวผมขอส่องดูเจ้า กิฟฟินนะครับค่าโจมตีมันเท่าไหร่เนี่ย ดูไม่เป็นว่ะมันเป็น125% นะครับผมดูไม่เป็นเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ตัวนี้ก็เท่ครับนี่โอ้ยเจ้าอะไรวะเนี่ย แมกมาซอรัสเหรอ เท่ดีนะครับมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาจับนะ ไว้เราจะมาจับมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ไว้ จะมาจับนะครับไม่รู้ว่าจับยังไงดิ ไม่รู้ว่ามันใช้อ่านหรือเปล่านะครับไว้ค่อยไปศึกษานะครับนี่ตอนนี้เราเจอ เป็นบอสหรือเปล่าวะเนี่ย อัลฟากิฟฟินใช่ไหม ตีไหม ลองไหม นี่อุ้ยตายอุ้ยตาย เฮ้ยเป็นไง อุ้ยโคตรแรง โอ้ อุ้ยผมชนะ เดี๋ยวนะ นี่ใช่ไหม นี่ เดี๋ยว หนึ่งไม่เห็นว่ะ เดี๋ยวผมค้าไฟมาก่อน มีของอะไรเก็บไหมอ่ะ มีของอะไรตกเลยเหรอ เออ นี่ไง เออ <laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มีแต่ธนูกับไข่มุกสีดำ เอ๊ะนะครับ เอ๊ะไป แอะเงา หมีหายให้เก็บเลย ไปที่อื่นต่อครับ ไปที่อื่นดีกว่า พลังโจมตี โอ้ย ตั้ง 1,000 เลยนะ ไม่สู้ดีกว่า 1.6K นะครับ ถ้ามันคือตัวย่อของ 1,000 ใช่ไหม พลังมันเยอะนะครับ โอ้ อยากจับอะ <laughs> แต่ไม่ดีกว่า ยังตอนนี้ยังครับ กลัวผมตายแล้ว ตอนนี้ผมกลับบ้านก่อนดีกว่า อ่ะ เราบินมาถึงบ้านแล้วนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า เจ้า LG ของเรามันจะใหญ่กว่าบ้านเรานะครับ เยอะเลย นี่ดูดิ มันเข้าบ้านไม่ได้นะครับ ต้องไว้ข้างนอก โอ้ ตัวใหญ่กว่าบ้านอีกแล้วตอนนี้ งั้นเราไว้ข้างนอกนี้เนาะ ไว้ตรงนี้นะ ไว้หน้าบ้านเลย เอาละทุกคนครับ ผมขอ ลาทุกคนตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มาดูคลิปผมนะครับ ม่วนบ่ม่วนอย่างใดก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็อย่างใดก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับได้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยว EP หน้าผมจะอย่างก็ช่วยติดตามผมด้วยเนอะไว้เจอกันครับบ๊ายบาย